ครับเราจั๋งดุ๋ง ปุ๋งหงิมครับวันนี้เรามาที่เขาคิชฌกูฏนะครับแต่เรามาจอดรถที่นี่ครับวัดกระทิงเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน ตามมา ก็จุดซื้อตั๋วครับจะอยู่ตรงนู้น เราไปซื้อตั๋วครับ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ที่จอดรถเขาก็จะจอดกันตรงนี้ จะมีจอดอยู่สองที่
ที่ไหนบ้าง
อ่าจำไม่ได้จำได้แค่วัดกระทิง เพราะกูเปิดแมปมากูก็มาแต่วัดกระทิง โอเคอันนี้เรามาถึงจุดชำระเงินแล้วเราจะไปชำระเงินที่ตรงโน้น ก็เขาจะมีคูปองให้เป็นขาลงกับขาขึ้นเราต้องเก็บตั๋วนะ
เดินข้ามข้ามฝั่งมาก่อนอยู่
ดูไปห้าร้อยไปนะ สองร้อยสายมึง
คลิปกูมีหลักฐานไม่ต้องห่วง
ซื้อตั๋วสองใบ ค่าเข้าคนละสี่สิบบาทครับ
เออเราเก็บไว้ได้นี่เดี๋ยวเรา
นี่ครับ คนละสี่สิบบาท
อันเดียว
ทุกรายชื่อทุกกองบุญวันที่ยี่สิบแปดก่อนวันเปิด
นี่ก็จะเป็นแผนที่ครับ มีหมด สิบสาม จุด เป็นทางขึ้นเขาคิชฌกูฏตอนนี้เราอยู่จุดที่หนึ่งคือทางขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวนี้เราจะไปถึงผาแดง
นี่เลยตั้งจิตอธิษฐานนะ
นี่ถ้าเผื่อใครแบบว่าใครแบบว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยากเดินเองก็ต้องเนี่ยสามารถที่นี่ขึ้นได้
ถ้าต้องขึ้นต้องติปเขาเยอะๆนะ
อ๋อใช่ใช่ไปซะไปถีบไงท้องไงไส้ ไอ้เหี้ยเหนื่อยแล้วอะ ห้าทุ่มสิบสี่ ไป ลงมากี่โมงก็ว่ากัน แต่จะมาก็ แนะนำว่าไป ไปพัทยาเดี๋ยวา
เออ
ไปบางแสนอะ ซื้อน้ำได้นะ
ยังไม่ถึงร้อยเมตรแล้วนะ
เราน่าจะอยู่จุดที่หนึ่งอยู่ น่ายังจุดที่หนึ่งอยู่
ใช่เหรอ
โอ้โหเหี้ย ดูทางขึ้นดิ เนี่ยพรุ่งนี้อยากไปไหน นี่อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ ในน้ำตกก็มี
อ่าไม่ไปแล้วหนึ่ง
ตัดทิ้งแล้วน้ำตกตัดทิ้งเลยอะ
เออ
เขาสุกิมไปไหม
ร้อน
หาดคุ้งวิมาน
ได้อยู่วันนี้
อะไร อ่าวคุ้งกระเบน
เฮ้ยอันนี้น่าไป แต่น้ำไม่สวยนะ
นี่น้ำสวยบอกหาดเจ้าเหลา
เออ เอาแหลมเอายาง
เออ
เอา
เฮ้ยอันนี้อ่าวอ่าวกระทิง
เคยไปที่ไหนมาบ้างยัง
น่าจะ น่าจะอันนี้ ตอนนี้เราอยู่เขาคิชฌกูฏไง
อืม
ไป ช่างแม่ง
เออแล้วพรุ่งนี้เราไปไหนกัน
คุยเอาจะนี่เขาบอกสีน้ำเงิน
ข้างล่าง
สีฟ้านี่นี่หาดเจ้าหลาวนี่ พอออกมานี่ปุ๊บนี่ไปทางนี้ ตรงมาเนี่ยไปทางนี้ต่อ ป้าบนี่ลงมานี่ หาดเจ้าหลาวอืม
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่มานี่สีขาวนี่มานี่เหรอ
ช่างแม่ง
ไป
ไปไหนกลับเหรอ
เออ
เยี่ยมเปล่าหัวหลาบ
ยี่สิบครับ
สองขวดไป เมื่อกี้เขาเจอกันเอ้าเอ้า
เอ้า
เขาเจอกัน
เขามีล่าลายเซ็นด้วยเหรอวะเรามีปะ
อ่ะ
เรามีปะเขาย่อมาจากไหนกันวะ
เราเปลี่ยนเป็นล่าล่าโรงพยาบาลไหมเปลี่ยนเป็นล่าโรงพยาบาลกัน
อืม
ไปกันต่อ เขาจะมีไม้เท้าด้วย เราสามารถเอาไม้เท้ามาได้แต่ผมไม่รู้เช่าตรงไหน เอาผ้าแดงมาเลยเดี๋ยวผูกอย่างนี้เลย
อืม
เรามาปีนี้ปีเดียวพอ
ไม่มาแล้วเหรอ เดี๋ยวมึงก็คิดถึงแฟนเก่าแล้วก็มาอีกอะ
ไม่รู้ คิดถึงก็เฮียนะ
ให้สาธุดังๆขอให้เป็นความจริงนะเอา
โอ้โหเล่นกับแรงศรัทธา
ทำบุญน้อยอย่างที่จะนำวัตถุมงคลไปบูชากราบไหว้ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะพี่น้องเนาะสะสมบุญบารมีกัน
ช่วงนี้ไม่ตังค์ใช้ไหม
ครับเชิญนะครับพี่สาวคนงามน้ำจุลีนะครับเนาะ
ไม่มี
ทำบุญเขียนชื่อนามสกุลไว้นิดหนึ่งนะครับเนาะครูเป็นคุณครูพละศึกษาครับมาจากอุดรธานีเขียนได้ไหมครับ
ใช้เหรียญเคาะได้นะ
ชื่อนามสกุลเอาไว้ในพระพุทธ
ไม่มีเหรียญ
นะครับเนาะ
เอามายืมไหม
เออนั่นเห็นไหม อุดรธานีไม่ใช่ราชเนาะ
แล้วมึงอะ
ใช่ไหมครับเอออุดรธานีคนจำผิดเลย มีแต่อุบลราชธานี อันนี้พี่สาวนะครับเนาะ ครับอนุโมทนาสาธุนะตรงนะ นางสาว
มีเหรียญเดียว
ปริ ปริยาครับนามสกุลศักดิ์ทองมา
เอาไป
เดี๋ยวกูเคาะแล้วเหรียญเรียกชื่อมึงด้วย
ทำบุญมา ทำบุญมาหนึ่งร้อยบาทนะ
ไม่รีบไม่รีบ
ร้อยตำรวจนะครับเนาะน้ำหนักสุดมงคลขออนุโมทนาสาธุ
ไอปอ ไอปอ ไอปอ
เขียนได้ขนาดนั้นเนาะโอ้ได้กี่ปีแล้วกันนะ
กูทำเผื่อมาแล้วนะ
ปีเดียวเนาะเอาละทำบุญนะแต่ถ้าไป
ผมกับไอปอ ทำบุญเผื่อมาละ
อืม
สิ่งที่คุณได้ยินเมื่อกี้ไม่ใช่ไอติมไผ่ทองนะ
ถือไว้ถือไว้ เออเดี๋ยวกูส่งภาพให้ จำได้เลยตอนสมัยก่อน
เป็นไง
ไม่มีราว เป็นดินโคลนแล้วก็มีเชือก
พอพอผ่านพอผ่านจุดจุดนั้นอะมันถึงเนี้ยแม่งไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ละ
ไม่มีบันได
เออ เอาไอ้เฮียเจอบันไดละ ไอ้เฮียเหนื่อย กินชาจนจน
ของทุกปีนะ
นี่จี๊ดจี๊ด
อย่าหอบเลย
หมดบุญนะครับสาธุ เจอกันเองก็จะเป็นในวัด
ภาพในหัวกูเคยว่าคือขึ้นไปแล้วแบบว่าสบายสบายอะเออแบบว่าไม่ได้แบบนี้
ทุกรางวัลสิบเจ็ดนะทุกปีสิบสอง
เออมึงมึงคิดแค่ถึงตอนถึงแล้วไงมึงไม่คิดระหว่างทาง
ทางลงมันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน
บุญถอยพระทหารเช้านะครับ
ก็ดีนะแบบแยกทางขึ้นทางลงชัดเจน
ใครจะร่วมบุญถอยพระทหารเช้าเดินด้านนี้ได้นะครับ
อืม
ไปกันต่อ
ชื่อได้เลย มาจากที่ไหนครับเนี่ย โคราชหนึ่งของแท้นะ
ไปประตูสวรรค์นะบอกเนี่ยประตูสวรรค์
ใครแรกเหรียญแรก
นั่งอยู่นั่น
อ่ะ
นั่งอยู่ตรงนั้น เนี่ย
อ๋อ สีชมพูฮะ
เออ
อ๋อ มึงคิดว่ากูดูหนังสืบสวนเยอะไอ้สัตว์ ก็พูดมาดิไอ้เหี้ย เราจะพักทุกๆสิบนาที กินน้ำมาตูมา
ไปหยิบมาเผื่อกูด้วย
อ่ะ
เอออร่อย
อ่ะชนชนชน นี่เหมือนกินเหล้าบ๊วย
วันหลังเราเราบวยมา
นี่ รอยพุทธบาท
ถึงเหรอ
เออถึงละ
นะครับก็เชิญนะครับเป็นเจ้าภาพกันได้
แต่คนเขากินแต่มาม่ากัน
ต้องปูนความแข็งแรง
ฮะ
เขากินมาม่ากันเต็มเลย
นะครับทำบุญด้วยตัวคนเดียวนะครับ
เออ ก็ดี
สอง การ อะไร
เราจะมาไหว้กัน
เธอ เทพาอารักษ์ จากนั้นอธิษฐานบนบานขอพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอหนึ่งอย่างหนึ่งพรหนึ่งประการจ้า
ตรงจุด ที่หรือก่อนครับไปที่
คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเองนะ
ถวายอะไรเป็นพุทธบูชาในปี
ที่ รถไฟ
เห็นเนี่ยนะ
หน้า
ออก
เออ
อาจก็ได้
มา
ธรรมชาติทำไม่ได้ไม่ใช่คนทำ
ความรู้แนวทางแล้ว
สีแดงทางด้านโน้น
เหมือนกับว่าเราจะเอาของแบบว่า
ถือว่า
เอาของแบบว่าแบบให้พระเจิมเช่นกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ย
ท่านเดินทางมาจะได้มาเริ่มต้นตรงนี้ก่อน
ก็มาเจิมได้
นะครับท่านมาจากมาแต่ไกล
อันนั้นรูปอันนั้นรูปปั้นหรือคน อันนั้นรูปปั้นหรือพระนั่ง
ขึ้นรถจากคิวรถด้านล่างนั้นหลังจากนั้น
อ่าเป็นขี้ผึ้ง เป็นขี้ผึ้งเป็นหลวงพ่อ
ขึ้นมากันเป็นร้อยโค้งแต่พอมาถึงดังนั้นให้เริ่มต้นตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะขึ้นไปลงพระแดงนะให้เริ่มต้นตรงนี้ให้เสร็จก่อน
แอนต่อ
ดังนั้นขอพรขอบารมีหนึ่งอย่างหนึ่งประการ
อันนี้คือทางทางขึ้นผ้าแดง
ขอพรหนึ่งอย่าง ให้สำเร็จทีละอย่าง
ไปไปกันต่อ
นะ ยังขอพรทีละอย่างทีละอย่างเวลาเราออกไปไหว้
อยู่จุดที่เก้าแล้วตอนนี้
บางทีตัวเราเองเรายังจำไม่ได้เลยว่าขอพรตรงจุดนี้ขอพรอะไรตรงนี้ ขอพรอะไร
นี่มีคนผูกตรงนี้ด้วย
อืมเนี่ย ถึงแล้วปะ ไป ไม่พูดแล้วแนว
นี่ มันไม่อยู่นี่แล้ว อยากร้องไห้อ่ะ
ลมเย็นว่ะ
อ่ะ นี่คือเรามาทำบุญจริงๆใช่ไหม โอ้ย
ก่อนครับแล้วค่อยไปเขียนครับก่อนที่เราจะขึ้นไปขอพรด้านบนนะครับกราบสักการะสิ่งที่ประเสริฐที่สุดกันก่อน
นายโย
ลานพระอินทร์เหลือบาทพระอานนท์
แล้วก็กราบสักการะครับเราก็มีพวงมาลัยครับเข้าไปเป็นเครื่องสักการะกราบไหว้ครับเพราะฉะนั้นครับเดินเข้ามาหยิบได้หยิบเลยได้เลยครับ
แล้วก็พระแดง ไปกันต่อ
ครับขึ้นไปขอพรกับพระ
อาจจะเป็นของนี่ ของ คนอีสาน ห้ามติ๊ก เจ็บนะจ๊ะ ทางไว้พระแดง นี่ โตมาจึงได้รู้ว่าโลกไม่ได้สวยเหมือนเราเหนื่อยก็พักเขาไม่รักก็พอพักดมยาก่อนอันนี้น่าสนใจสุด
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
พี่กูไม่ได้กิน
ซื้อได้นะพี่เขามีขาย
ผิวช่วยได้ เดี๋ยวพอถึงผ้าแดงแล้วเพื่อน
อืม
จุดที่สิบสาม ผ้าแดงก็จะบูชา ยี่สิบบาท
อืม
เรามาเขียนกัน
และขออนุโมทนาในความเพียรและความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย
นี่ เนี่ยแน่นๆเลยเนี่ยกูอะ
เป็นชื่อและนามสกุล ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอ
จั๋งดุ๋ง ปุ๋งหงิม ตอนลงเราก็ต้องมารอรถตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันทีข้างล่าง พูดนี้จั๋งดุ๋ง ปุ๋งหงิม จบแล้วครับกับเที่ยวเขาคิชฌกูฏเดี๋ยวไปดูกันว่ารอบหน้าเราจะไปไหนกันดี อ่ะเราไปเจอกันจั๋งดุ๋ง ปุ๋งหงิมเจอกันรอบหน้าสวัสดีครับ นี่ครับ หาดเจ้าหลาว อะไรนะ
เขามาทะเลมาทำอะไรนะ
มาปิกนิกมั้ง ถามไม่ได้มาทะเลทำอะไรมาขึ้นเขามั้งไอ้เหี้ย สงสัยมันคงมาขึ้นเขาอะ น้ำอย่างใสครับนี่ฮะเห็นตีนเลยอะ ดูดิตีนแบบทูโทนด้วยตีนกูอะดูดิ